การเช็คด้วยมัลติมิเตอร์ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ อ่ารถเราก็จะเป็นกระแสตรงใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเราจะเช็คพวกแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะหมุนมาโวลต์กระแสตรงเดี๋ยวผมจะเช็คแบตเตอรี่ของผมให้ดูว่าแบตเตอรี่รถผมมันกี่โวลต์นะครับ เราก็จะหมุนมา ถ้าเกิดใครจะเช็คกระแสไฟบ้านก็จะเป็นโวลต์สลับนะครับกระแสไฟสลับ อันนี้โวลต์กระแสตรงก็จะเกี่ยวกับพวกรถนะครับ มัลติมิเตอร์ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือว่าเช็คได้ทั้งพวกแบตเตอรี่ อ่าไม่ว่าจะบอกค่าแอมป์บอกค่าโอห์มนะครับ หรือว่าจะเป็นเช็คพวกฟิวส์นะครับ พวกฟิวส์ขาสองขาหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเช็คแบตให้ดูนะครับ ผมก็จะหมุนมาตัวนี้นะครับ อ่าจะว่าอยู่หมุนมาโวลต์กระแสตรงนะครับ จะให้ดูว่าค่าของแบตเตอรี่กับค่าของไดชาร์จผมมันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเกิดมันต่ำกว่าแบตเตอรี่ก็แสดงว่าไดชาร์จของผมอาจจะไม่ชาร์จหรืออาจจะเสียนะครับ ก็จะมีหลายสาเหตุนะครับ อ่า ผมก็จะเอา ตัวแดงไปเข้าจิ้มกับอ่าขั้วบวก ดำก็เข้าจิ้มกับขั้วลบนะครับ ตรงตัวนะครับ อ่าก็จะดูนะครับ อันนี้ก็จะประมาณ สิบสองจุด ห้าสิบ โวลต์นะครับนี่